สวัสดีครับผม วันนี้ก็อยู่กับภูผานะครับ นี่ก็ลูกค้านะผมสั่งจองรถกับภูผานะครับ คุณพรสุดานะครับผม บุญจันทึกนะครับ ลูกค้าก็ได้โปรโมชั่นพิเศษมากมายนะครับ ลูกค้านะผมดาวน์ถึง 50% นะครับ โอ้ ไม่ใช่ 50% เกิน 50% อีกนะครับผม ดาวน์อยู่ที่ 440,000 บาทนะครับ ก็ได้ฟรีดอกเบี้ยนะครับผม 0% 6 เดือนนะครับ แล้วก็มีเงิน support ช่วยลูกค้าด้วยนะครับ อันนี้นะครับผมภูผามาจองรถให้กับลูกค้านะครับ เดี๋ยวก็จะจองเป็นคันนี้ให้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ดาวน์ 440,000 บาทนะครับ ลูกค้าก็นะครับ มีอยู่ที่เกาหลีนะครับผมส่งเงินมาให้นะครับ ก็เลยได้ดาวน์สูง แล้วก็ผ่อนแค่ 2 ปีเท่านั้นนะครับ ผ่อนเสร็จแล้วเนี่ยครับ ถูกกว่าราคาเงินสดอีกนะครับผม ก็มีโปรโมชั่นพิเศษมากมายนะครับ ที่คูโบต้าบ้านดุงเรานะครับ ภูผาก็จองเป็นคันนี้ให้กับลูกค้านะครับ ก็อัดวิดีโอให้ลูกค้าดูนะครับ เอกสารถ้าลูกค้าดาวน์เริ่มต้นดาวน์ได้ไหม ดาวน์ได้นะครับ อยู่ที่นะครับผม 5,000 บาทนะครับ งวดย่อยเดือนละ 2,000 2,000 รอบปีจ่ายนะครับผมอยู่ที่ 144,000 นะครับ อันนี้ก็อัดวิดีโอรอบคันให้ลูกค้าดูนะครับ ก็จองเป็นคันนี้ ลูกค้าเอาอุปกรณ์ครบ 3 ชิ้นเลยนะครับ นี่ก็อยู่จังหวัดนี่ใกล้เคียงกันอำเภอแวงน้อยนะครับผม ตัวรถใบดันผานหกแล้วก็โรตารี่ โรตารี่ก็ได้เป็นแบบใหม่นะครับ ก็เมตร 84 เซนนะครับ ตอนนี้เพิ่มขึ้นมาใหม่นะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุด ที่ร้านก็บริการจัดส่งให้ทั่วประเทศ สนใจติดต่อภูผามาได้นะครับ ที่เบอร์ 061 นะครับ 018 0354 นะครับ ถ้าว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องคูโบต้าบ้านดุงด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม